สวัสดีครับผมวันนี้ผมกับ ROV ครับผมนะ นี่ผมก็จะมา วันนี้ผมก็อยู่กับเกมไมค์ครับผมนะในเซิร์ฟคาดฆาตกรของผมนะ วันนี้ผมนะผมจะไม่ได้มาเล่นในดูของผมนะแต่ผมจะมาสอนเข้าเกม ฆาตกรครับผม ก็ถ้าคุณเข้ามาคุณก็ไม่ได้สมัครก็ผมสามารถโดดเล่นได้เลย และนี่คือ skin ใหม่ของผมก็ผมนะ ก็เป็น skin ของช่องผมเลย ครับ แล้วก็ไปดูที่ของผม ครับก็ไปดูเลยวิธีทำอย่างนี้ครับผมนะ ที่ฉันก็ง่ายกับผมนะ เดี๋ยวขอออกก่อน นี่ผมนะเพื่อขึ้นหน้าตรงนี้ให้คุณ นี่ผมนะให้คุณจดตามนี้ครับผมนะ ให้คุณจดเข้าไปเลย รีบ ให้คุณรีบให้คุณจดนะไอไอดีตรงกลางเนี่ย ให้คุณรีบจดเลยรีบจด โอเคพอละ ก็พอจดเสร็จแล้วก็ไอ้นี่ อ่าเอาไปพิมพ์ที่อะไร ส่วนในข้างบนนี่ก็ก็ใส่อะไรก็ได้ตามใจคุณเลย แล้วก็ ไอ้ข้างล่างสุดก็ ตอนแรกมันจะเป็นหนึ่ง ตอนแรกมันจะเป็นหนึ่งพัน ไม่รู้สามร้อยเก้าสิบเท่าไหร่เนี่ยคุณเปลี่ยนมาเป็นสองพันครับผมนะ นี่ครับผมนะคุณเปลี่ยนเป็นสองพันแบบนี้ แล้วก็ให้คุณกดให้ให้พอคุณทำพอคุณจดไอ้นี่เสร็จแล้วผมนะ เออให้คุณมาเขียน ให้คุณก็เขียนมาครับก็เลย เขียนมา มีเวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่ง จุดห้าจุดหนึ่งเท่านั้นครับผมนะที่เข้าได้ครับผมนะเป็นเวอร์ชันล่าสุด ก็ สำหรับพวก ศูนย์จุดหกจุดศูนย์ อะไรก็เข้าไม่ได้ครับผมนะ ต้องเอาเวอร์ชันตามผม ไปดูเลย ก็ให้คุณกดพอคุณกดพอนี้เสร็จแล้วก็ให้คุณกดเข้ามาเซฟ มันก็จะเป็นแบบนี้ผมนะ ให้คุณกดเข้าไปเลยเดี๋ยวผมพาไปดู ก็ต้องรอก่อนนะครับผมนะ อันนี้ โอเคเข้ามาได้แล้ว นี่ผมนะพอเข้ามาก็เป็นแบบนี้ครับผมนะแล้วก็ อผม เดี๋ยวมีคนมีคนใช้ skin เหมือนผมเยอะชิบหายเลย โอ้ชิบหายไว้ เอ้ยเดี๋ยวมีคนใช้ skin เหมือนผมเลยเดี๋ยวเขาจะด่าผมผมขอไปเปลี่ยน skin กันแล้วกัน เดี๋ยว มีแต่คนใช้ skin เหมือนผม โอเคขอไปเปลี่ยน skin แหมแม่ โอเคครับจากช่องผมผมก็เปลี่ยนเป็น skin แนวอื่นครับลืม skin นี้ไปแล้วเลยครับผมนะผมโหลดมาห้าอยู่ผมโหลดมาห้า skin skin ที่ผมจะใช้ก็น่าเป็น skin นี้ครับผมนะ นี่ เอา ลืมไป โอเค นี่ผมนะคือ skin ใหม่ ที่ผมจะใช้ ได้ไม่ดีกว่าไม่ดีกว่า คออย่างอื่น เมื่อกี้มันไม่ค่อยเท่มันต้องอย่างนี้นี่อย่างนี้ถึงจะใช่ นี่นี่คือ skin ของผม นี่คือ skin ของช่อง ROV TV ของผมนะ โอเค ดู เข้าเกม ก็อาจจะกระตุกนิดหนึ่งแล้วผมก็ขออภัยด้วยครับผมนะ ไม่เข้าไม่อ้าว เออช่างมันสงสัยเป็นบั๊กครับผม สงสัยเป็นบั๊กแต่ไม่เป็นไรผมจะใช้ skin skin นี้แหละในการ ในการ เป็นที่ห้อง อาร์ วี ของผมก็ผมนะมันบั๊กครับผมนะบั๊กใน skin ผม ดูดิมันบั๊ก โอเคครับก็จะมีมินิเกมให้เลือกตามใจชอบเลย ก็วิธีเลือกไว้คุณกดเข้าไปตรงตัวครับผมนะ กดเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะ คุณก็จะเข้าสู่มินิเกมเลย ก็มีหลายมินิเกมครับผม ผมไปเข้ามินิเกม ฆาตกร อะไรวะ อันนี้ปะ เออใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ นี่ผมแล้วมีคำสีส้มขึ้นมา คุณก็จะเด้งเข้าไปในมินิเกมเลยครับผม เอา ก็รอไป นี่ผมนะคุณก็เด้งเข้ามาในมินิเกมแบบนี้ ให้คุณ เดินลงมาก่อนแป๊บบั๊กหายเลย แค่เดียวเสียง เสียงก็ไม่น่าเข้าละ นี่ไง นี่ผมนะ นี่คือเซิร์ฟเวอร์ นี่คือเซิร์ฟเวอร์ฆาตกรนะผมนะในมือถือนะครับผม ก็ สำหรับใครที่อยากเล่นครับผมนะก็เข้ามาเล่นได้ครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมองเราทำไม อย่ามอง เอ้ยเดี๋ยวมันมองผม แล้วไอ้สิ่งนี้คือมันจะมองเราผมนะ มันจะมองเราเห็นไหมมันจะมองเรา มันจะมองตามเราดูมันจะมองนะมันมามอง มองที่อะไร ดูมันมองตามผม มันมองผม นี่ผม ก็ถือว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ทำมาได้ดีเลย โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ